มันเสียเพราะกินเราอ่ะ
ใช่มันจะ เนาะหลายๆอย่างเนาะมันจะทำให้คนขาดสติ
ทานแต่กาแฟทานแต่กาแฟ
คนจะขาดสติพอกินเหล้าขอบคุณครับ
ตอนนี้เวลาเก้าโมงแปดนาทีวันพฤหัส ที่แปดเดือนสิบเอ็ดนะฮะนี้เราก็ได้ทำตาม วัตถุประสงค์เรียบร้อยแล้วที่จะมาหาลุงใจเมื่อหลายปีก่อนนะฮะ
นี่ลุงใจ
นี่คือลุงใจนะฮะ
<laughs>
เขินเขินทำหน้าเขิน
เจอหน้า
เขินกล้องเขินกล้อง
เขินกล้องเขินกล้อง
ไม่เคยกล้องมันมันขินแล้วกล้องนะ
ชินแล้วเจอใหญ่กว่านี้ลุงใจบอก
เขินแล้ว เนี่ยลุงก็กินเหล้าขวดเล็กนะ
รีบโอย
อะไรรีบไอ้กระทิงแดง
อ๋อ
แดง ลุงใจไปเดินกับเราไม่ได้นะว่าแกเจ็บขาตกรถมานะ ขาขวานะโอ้เสียเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากแต่แกก็จัด อะไรชุดนักเดินป่าอีกคนหนึ่งที่ฝีมือเชี่ยวเชี่ยวชาญเหมือนกันนะ
มีมรกตเขียวเพชร
นะพี่มรกตเขียวเพชร นะเดี๋ยวเราจะไปเจอแกนะ นี่เราอยู่ที่ร้าน
หลานของแก
อาหารตามสั่งนะฮะของร้านร้านลุงใจนะฮะ
มันก็ทุกอย่างอ่ะ
คือคือคุณคุณเอนะฮะกับแฟน
นำกันไปตลอดเลยเกี่ยวมรกต
ใช้ได้ไหมลุงเป็นคนดีใช่ไหม
อืมใช่
ถ้าลุงใจว่าดีก็โอเค
ที่ ใส่ใช้ได้
เป็นยังไงบ้างมงคล
ดีครับ
ดีครับอย่าอย่าแค่นั้นแหละ นะนี่ก็มากับหมอหมอหมอเวิร์น หมอเวิร์นหมอเวิร์นนี่ไม่เคยเดินทางเลยไม่ไม่ค่อยได้เดินป่าไม่ไม่ค่อยอ่ะไม่เดินป่าเลย
ไปที่ศิวิไล
ไปแต่ที่ซีวิไลนะฮะพวกห้างสรรพสินค้าอะไร
อเมริกา
โรงหนังอะไรเงี้ยเวิร์น อันนี้เราจะมาใช้ชีวิตกันจริงๆจังๆสักที เดินป่านี่ถ้าเกิดว่าสมผมมีเวลาว่างสักสี่วันอย่างเงี้ยลุงใจแนะนำได้ไหมว่าสมควรจะไปที่ไหนบ้าง สักสี่วันสามคืน
สามวันสี่คืนสามสี่วันสามคืน
อ่า สี่วันสามคืน
คืน ไปไหนดีลุงใจ
มันก็ต้องไปหลังเนี่ยน้ำตกอ่ะ
น้ำตกห้วยมะไฟ
ห้วยมาไฟเนี่ย
อืม เดี๋ยวจะบอยนึกว่าไปนอนที่ทางขึ้นแหละ
ทางขึ้น
ตอนนั้นเราเราก็ เดินเราเดินเที่ยวได้ ทั่วทั่วไป
ฮะ
อ๋อ
แล้วไม่ต้องแค่เป้ตลอด
แล้วที่ตรงป่ายางนี่ไอ้ที่เขาเรียกอะไรป่ายางใหญ่ใช่ไหม
ป่ายาง
ป่ายางใหญ่ตรงนั้นเป็นยังไงบ้างอะลุง
ไปยังไงเป็นป่าดงดิบ
โอ้โห
ฮะ
ยางทั้งหมดเลย
ยางหมดเลยเป็นยางป่าต้นยางป่า
ยางยางหน้า
ยางป่า
แล้วเรามันมันมัน
ยางยางนี่มันจะเป็นแสนต้นนะเป็นล้านล้านต้น
โอ้โหมันเดินยากไหมลุง
มันไม่ยากหรอกแต่ว่า
มันไปยาก
เขาบอกแล้วขาขึ้นเนี่ยมันขึ้นลำบาก
ครับ
คือช่วงเดียว
ขึ้นช่วงเดียว
อ่า
ชัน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 ไปเลย
แต่พอพอขึ้นไปถึงชั้นบนแล้วก็เดินสบาย
เป็นสันอย่างที่เอเรียกว่าสันควนคลาง
ทีนี้ว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยบ่อน้ำห้วยน้ำตรงไหนที่เราลงพักนอนกินข้าว
อ๋อ
คนต้องรู้ให้รู้จริง
ต้องมีจะไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องน้ำ
อ่าบางลงน้ำ แต่ถ้าคนไปถูก ลุงเคยนำมาป่าเนี่ย เขาจะไปเที่ยว
อ๋อ อยากไป
ทีนี้ว่าคนที่นำไปมันลำบาก
อืม
ไอ้หมอก็มันก็เคยเดินแต่ว่าที่นี่จะให้ไปลำพังมันมันไม่แน่
อืม
ไม่แน่ใจ พอลงแล้วมองหน่อยว่าพม่า
อ๋อใช่ใช่ใช่ตัวอ่าโดนจับไปแล้วนะก๊ก
อ๋อแถวนั้นเนาะ
นี่มันเป็นเนี่ย
แต่ฝั่งนั้นยังเป็นฝั่งไทยอยู่ใช่ไหมลุงมา
ฝั่งนั้นพม่าไม่
ฝั่งไทย
ฝั่งยางใหญ่หรือว่ามันมันยาวไปถึงพม่าเลย
มันป่าพม่า
มันป่าพม่า
แต่มาเขตแดนติดต่อ
อ๋อมันเขตแดนติดต่อเรา
ลอย
อ่าแต่
ถ้ามีมีหมุดมีอะไรบอกไหมลุง
ไม่มี
อ๋อ
แต่ไป ถ้าชีวิตลงนะชีวิตลงจะดูต้นต้นไม้ ต้นไม้เขตเหลาต้นไม้เขตเขาก็
อ่าลุงดูออกลุงดูออกใช่ไหม
ก็ได้ยาง ดูออก
เดินเดินโดนลากไปทำไง
บอกพี่มรกต
เขียวเพชร
ก็ไม่ยาก ติดต่อนายก
ติดต่อนายก จะได้กลับมาภายในเดือนหนึ่ง
ก็จะอยู่เหมือนคุณวีระ
ใช่
โอ้โหนั้นยาวเลยนั้นยาวเลยคุณวีระนี่
ใช่ ยากกับยังยังมั้ง
ยังลุงยังขังอยู่เลย
<laughs> ยังเลยลุงอยู่ปีปีแล้วยัง
ปีกว่าแล้ว
ได้ได้ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าโอ้น่าสงสารเนาะ
มันเกมเขา
อืม
เออโดนเกมเขา
อืม เวลาเด็กอายุอะไร
ฮะ
เกิดไทย
อะไรฮะ
เวลา
วีระ วีระอยู่นั่นแหละ
พันธมิตรไหมลุง
มิตรเหรอลุง
วีระสมความคิดเป็นพันธมิตร
สำเร็จ เกม
น่าสงสาร
ก็บอกแล้วเดินไปแดนเนี่ยลุงเคยพาทหารไป
อ๋อ
ทหารไปเนี่ยทหารเขาไม่ไปที่เขาบอกยังไม่ถึง
อืม
ลุงบอกว่า
เลยแล้ว
ถ้าไม่ถ้าไม่ถึงลุงคุณไปแล้วผมกลับ ตอนนี้เลยแล้ว คุณที่จะการระเบิดทหารเนี่ย
อ๋อเขาฝังไว้แล้วลุง พวกทางนู้นฝังไว้ใช่ไหม
ฟังไว้
อ๋อ
ระเบิดของเขาต้นไม้เนี่ย
ฉีกเลย
ไม่เห็น เขาจะเอาไอ้ ไฟเตียนให้ลงเลยจะฝังระเบิด
อ๋อจะดูรู้เลยใช่ไหมลุง
แต่รู้คนรับปั๊บไปรับจะนั่ง แต่เนี่ยแต่ลุงนั่นลุงรู้ว่า เขาบากต้นไม้บากปั๊บเนี่ยเอาไม้เสียบ ไปสอน
อืม
เพราะไปสอนนี่ มันของมันรู้ แต่ทางเราเราต้องเรียนรู้
อืม
อ๋อ
พอไปสอนนี่ปั๊บตรงนี้ระเบิดอยู่ล่างจะไปนั่งตรงระเบิดเสร็จอีก
อ๋อ
คือเขาบากไว้เป็นสัญลักษณ์ของเขาเองให้
อ่า
ว่าอย่านั่ง
พวกมันรู้กันเอง
อ๋อคือพม่าเขาจะปักปักปักไอ้ไม้นั้นไว้
ไม่
พม่ามันรู้กัน
เป็น เป็นสัญลักษณ์ของมันเอง
มัน มันบากไว้
อ๋อ
มันบากต้นแล้วก็ทำให้มันเตียนๆให้มันน่านั่ง
อ่า
อ่าพอนั่งเสร็จตุ้ม
ตุ่ม
แต่พม่ารู้กันแต่เราคนไทยไม่รู้
อ๋อ
ผมทำไม่รู้
คนไทยแม่โอโลกที่ผ่านนั่งดีกว่า
อ๋อ
ลุงก็พาทหารไปกี่คนไปฝึกอะ
ไอ้ไอ้ตรงหมายถึงตรงป่ายางนั่นเหรอลุงมีมีเหมือนกัน
ที่ ต้นแดนอะ
ไอ้ป่ายางใหญ่เนี้ยมีเหมือนมีเหมือนกัน
มันก็มีแต่อยู่ลึก
อยู่ลึกหน่อยอ๋อ
อืมลึกหน่อย
ปลอดภัยกว่า เราสมควรไปเดินที่ป่ายางใหญ่ไหมลุงหรือว่าเราไปห้วยมะไฟดี
แต่หัวไฟนี่ก็ขึ้นแดนนะ พอตัวรับขึ้นแดน
คือเรามีเวลาประมาณสี่วันสามคืนเนี่ยไปไหนเดียว
ไปไปทันไหมลุงถ้าเกิดเราไปห้วยมะไฟด้วยไปนี้ด้วยทันไหม
ไม่ทัน
ไม่ทันเนาะ
มันคนละทางต้องเลือกเอาสักทางใช่ไหมลุง
คนทาง ต้องเลือกเอาทาง
ไปไหนเดียว
ใจผมตอนนี้อยากไปยางใหญ่ลุงว่าไง
ไม่เพื่อนเราสองคนไม่ไหวมีคุณหมอกับนักศึกษาอีกคนนึง
อีกคนนึงเป็นนักศึกษา
บอกเลยว่าพลังที่ว่า โหดๆเลย
ครับ
ไอ้ไอ้ไม่ขึ้นไม่ไหวเลยไอ้บอยไม่ได้พาขึ้น เขาบอกอย่างไงว่าบอกกับ
อ๋อ
บอยไอ้บอยไหวจริงคุณเป็นทหารที่ว่าแข็งแกร่งแต่ลูกน้องที่มาเนี่ยมองแล้วจบบท
อ่ะ บอยนี่ไหวแต่ลูกน้องนี่ตาย
ลูกน้อง เคยพาขึ้นไปไอ้ด่านของขางอะ ขึ้นตั้งเช้าถึงบ่ายสองเที่ยง
เช้าเช้านี่กี่โมงลง
แปดโมงเช้าขึ้น
อืม
ประมาณเจ็ดหกเจ็ดชั่วโมง
ขึ้นเดียว
ขึ้นอย่างเดียวให้เพื่อให้ถึงสันคนทาง
ถึงสัน พักกินข้าว ถึงหนองน้ำหนองกลางเขามีหนองหนอง พักกินข้าวไปเดินต่อ
ครับ
ไปที่พัก ทุ่มหนึ่ง
อ
ชิบหาย
ืม
ทุ่มหนึ่งเหรอลุงจาก แล้วมันก็มืดแล้วล่ะลุง กลางไฟชีตอะไรก็ยาก
มันก็มืดดิฝนก็ตก
ทั้งมืด อ้าวทั้งมืดมืดนั่นแหละ
มันเหมือนแหละมัน
มันแหละ
เปียกๆนะนะ
ลูกน้องพี่บอยมาก่อนที่ไปใครอ่ะพี่
โอ้มันหลายคนเยอะ
เยอะเยอะ
เยอะ
จำไม่ได้หรอก
ไม่พี่บอยเขาไม่นั่นบอยเขาไม่ได้พานั้น
อ๋อแสดงว่าเยอะแบบ
เขาพานักเรียนมาเรียนเขาทำหลักสูตรรหัสป่า
อ๋อนักเรียนมาเรียนด้วย
บางทีก็แปดคนมั่งเก้าคนมั่งสิบคนมั่งแล้วแต่
กับลุงใจ อันนี้คือนักเรียนมาเรียนกับ
อืม
แล้วของรหัสรหัสป่าที่มาเรียนนี้มีไปไปไหนอะลุงลุงพาไปไหนอะที่รหัสรหัสป่าที่มาเรียนดงมะไฟอย่างเดียวเลย
ลงมาไฟ
ไม่ใช่ดงไฟ ไปทั้งไอ้แผกซ้ายนี่แผกซ้ายไปสองคืน
ใกล้กว่าหรือว่าไง
ไม่ใช่ไก่ฟ้าก็ไก่ฟ้า
ไกลกว่าด้วย
แล้วโหดกว่าไหม มันมีอะไรให้ดู
มันไม่โหดหรอกแต่มันเดินยาว
อ๋อคือเขาเน้นเน้นเดิน
อ๋อ เห็นเดิน
เดินเดิน
แล้วมันมีไฮไลท์อะไรให้ดูอะลุงตรงนั้น
ก็มีร่องน้ำเป็นต้นไม้มีป่าแล้ว
ป่า
ธรรมชาติอะ
แล้วลุงลุงนี่ลุงใจดูหน้าพวกผมเนี่ยตัวอ้วนๆอย่างเงี้ยลุงใจคิดว่ามันลุงลุงแนะนำให้ไปไหนดีขอคำแนะนำ
ไอ้มันก็แนะนำว่าไปไปที่ไหวแล้ว แต่
ที่ไหว
ก็บอกแล้วว่า ตอนนี้เราลองชิมก่อนว่าตรงเนี้ยมันน้ำตกเนี่ย ไปถึงที่แยกปั๊บเรานอนพัก
อ๋อที่แยกตอนพักรอลองดูก่อนพอถึงที่แยกที่
อืม แล้วเช้าเราได้เที่ยว
เราค่อยกลับ
อืมเราค่อยกลับถ้าบรรยากาศไม่ดี เราก็จะกลับแต่บรรยากาศดีๆเราก็เที่ยวต่อ
ลุกเข้าไปต่ออีก
ไปในตกทราย ไปน้ำตกสายนี้สายนี้ไปน้ำตกไอ้ดงไฟ เฮ้ย ผ่ามาหอน
พามาหอน
อืม
พามาหอนเป็นสองเท่าของดงมะไฟความยาว
ถูกเท่าใช่
ผามาหอนี่มันมันมันเป็นเป็นยังไงลุงเป็นน้ำตกเหมือนกันหรือเป็นยังไง
น้ำตกไอ้คำว่าผ่ามาหอนเนี่ยลุงพามาไปหอนเอง
อ๋อ
ไปชายแดนยี่สิบสามคน ป่าไม้อีก แปดคน
อ๋อแสดงว่าชื่อนี้ลุงเป็นคนตั้ง
คนตั้ง
อ๋อที่แท้
ทั้งหมด มันตกลุงนั่นแหละ
อ๋อยก
แต่ลุงก็ คือคนที่ตั้งจริงๆไม่เคยเปิดเผย
อ๋อ
ดวงไฟก็ให้ไปกับลุงกำนัน บอกกำนัน ควรจะตั้งชื่อ กำนันตั้งน้ำตกลงไฟก็ไฟอยู่ทางเข้า
อืม
หนึ่งต้น
หมาหอนอยู่อีกเข้าไป
ต้นใหญ่
อ่า
มาหอนก็มามาหอน
ขอบคุณครับ
ลุงใจเอาอะไรดีอะ
ลุงใจกิน
นี่คุณคุณเอนะฮะคุณเอ
เอาอีก
เอาละคุณเล็กแล้ว
เอาอะไรอีกลุงใจกินอีก
น้ำตกผาไซก็มีต้นใส
อืม
ผาสวรรค์ก็ มองเห็นสวรรค์
มีนางฟ้าอยู่
อืม
มาละข้าวของคุณเอนะฮะ
น้ำตกน้ำค่า ก็มีต้นมะค่าอยู่น้ำตก
หมูทอดกระเทียมไข่ดาวนะฮะ
อ๋อต้นมะค่าไม้มะค่า
อ่า
ผมเป็น อ่าหมูกรอบ กับอะไรนะ
ลูกชิ้นปลา
ลุงลุงไม่กินจริงเหรอนี่ไม่หิวเหรอกินไหม
กินเมื่อกี้เองอ่ะ
สักหน่อยอะไรนะ
ลุงกินน้อยมากพี่บอยว่าลุงกินน้อย
ว่าว่าลุงใจนี่เข้าไปเอามีดอันเดียวไปก็อยู่ได้ ในป่า
สบายสบาย เอาลุงเข้าป่า
ก็เคยลงไปอยู่ตั้งกี่คืน
อ้าว
อ้าวไปลง
ลงด้วยลุง
<laughs> เอาลุงหลงด้วยเหรอ
ถ้าไม่ลงไม่เก่ง
อ๋อจริงจริงจริง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เขาพูดกันไม่เยอะ
เออ
ไม่ใช่ลงป่านะออกออกไม่ถูก
เออใช่
ลงทางออก
อ๋อลงทางออก
อืม
แต่รู้ว่าข้างในนั้นอยู่ยังไงเป็นยังไงแต่ว่าหาทางออกไม่ถูก
ใช่ ออกไม่ถูก
อ๋อ
เคยกินลูกไม้อย่างเดียวลูกไม้กินก็ติด แอบดูว่าข้างกินอะไรเนี่ยข้างกินมะกอกหรือกินใสเราก็แอบ เก็บติดโคน
อ๋อ อ๋อไปเก็บที่โคนมัน
อืม
กี่คืนอ่ะลุงไปหลงอยู่
เคยอยู่ตั้งแปดคืนอ่ะ
ฮะ หลงแปดคืน ไปหลงที่ไหนอะลุง แถวแถวไหนอะ
เสร็จแล้วไปไหนมา
ฮะ
พม่า
ไปพม่าเลยเหรออูดีไม่โดนจับไป
ถูกจับ
เอาถูกจับด้วย
แต่รู้จักกัน
อ๋อรู้จักกันเขาเลยปล่อยออกมา
เขาเรียกลุงไม่ขูอ่ะ
อืมครู
อ๋อ
พอไปเยอะ อ้าว พี่ป้าไหน
อืม
พี่ปาน่ะ <laughs> อ๋อพูดไทย
กูกลับไม่ถูก
พูดไทยด้วย
กูกลับไม่ถูก นอนกินข้าวกับมันส่งขึ้น
อ๋อ
แล้วมันเผาส่ง
พามาส่ง
แดนแดน
<laughs> ไปส่งอ้าวส่งตรงชายแดนเหรอ
ส่งแล้วมันจะมากลับบ้านนั่นลุงไม่กลับอีก
เอ้า
เอาข้าวเอางอนนั้นสมอ
อ่า
ก็เอาข้าวอย่างเดียว
ข้าวสาร ให้ไปข้าวอ่ะ
อืม
ข้าวอย่างเดียว
อ่า
ไอ้ครับกูไปลงช่องนี้ว่ะกลับโถนกลับไปช่องนี้
เพื่อจะเอาให้ให้รู้ให้ได้
ไปทีมลงให้ได้
อ๋อ
โอ้เฮียตรงนี้เองกูควรจะมานี่มา ไปนอนได้คืน แล้วเช้า ย้อนหลังกลับก็ว่าถูก
อ๋อ
อืม
ลุงศีรษะอย่างนี้พอลงแล้วจะไม่ยอมกลับ
อืม
ถึงกลับมาแล้วมาบ้านห่อข้าวต่ออีก
อ๋อ
ไปไปนอนตรงนั้นให้ได้
เอาให้ทะลุเลย
ให้ทะลุ
ให้ทะลุปุโปง
ถ้าเรียนรู้ไม่จบ ก็ถือจะไม่เก่ง
ใช่ก็จะหลงอยู่อย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละต้องทำปีชาติอย่างนั้นแหละ
อ๋อก็คือเรา
ไปกี่ครั้งเพราะจุดนี้ก็ตัดสินใจไม่ได้
อ๋อเอาให้ทะลุ
อืม
เคยไปแยกนี้แล้วเคยตัดสินใจผิดว่าต้องไปทางนี้พอไปเหมือนเดิมถ้าไม่รู้ก็จะตัดสินใจผิดอีก ก็จะหลงอยู่อย่างนั้น
มันต้องไปนอนค้างตรงนั้นแหละให้ให้กิน
อืม
บอกต้นไม้ทุกต้นน่ะต้องตอบได้หมด
อืม
ต้องจำไม่ได้ มีประมาณร้อยชื่อเราต้องตอบให้ได้แปดสิบ
ต้องรู้ว่าต้นไหนกินได้
ใช่
ต้นไหนกินไม่ได้
เป็นสมุนไพรเป็นยาต้องเรียนรู้ให้ได้หมด
มีต้นไม้พิษไหมลุงเต็มเลย
มี
แบบพอกินเข้าไปแล้วท้องเสียท้องร่วง
ไม่อยากกินเตะก็ขันแล้วพวกช้างร้องนี่
อืมอืม
สามแก้วนี่
อืม
ไอ้ไม้ท้องร่วงคือปากกา
ผักกา
ไม้ปากกา
อ๋อ
เป็นมันเป็นยาถ่าย
อ๋อ
แล้วพวกยางน่อง
หน้าตาเราก็ไม่รู้จักอีก
มันจักบอกว่ามันนิสานแล้ว
โอ้ แล้วพี่เขียวพี่เขียวเอ่อพี่มรกตกิ่งเพชรนี่เขารู้กิ่งกิ่งเพชรกิ่งเขียวนะ
เดี๋ยวเพชร
เขียวเพชร
เขียวเพชรเนี่ยพี่เขาเขารู้นะเราจะได้ถามเขาตลอดทางเลย
รู้ มันก็รู้เยอะ
ตอนแรกเสียเสียใจที่ลุงใจไม่ไปด้วยแต่ถ้าเกิดลุงใจบอกว่าพี่มรกตนี้โอเคแล้วก็โอเคนะ ก็ก็โอเคน่าจะได้ความรู้กลับมาเยอะ
ก็สอนสั่งสอนมาพยายามบอกว่าทุกอย่างอะมาก็ได้
พี่มรกตอายุเท่าไหร่
ก็
สามสิบสี่สิบ
ยังไม่ถึงสามสิบ
ฮะ ไม่ถึงสามสิบ
ยัง
รุ่นพวกผมแม่ลุงทั้งนั้น
คนนี้แหละ
อ๋อแต่เรียกว่าพี่เนาะเราก็เรียกพี่นะ
เขาพยายามแต่ว่าเขาเคยบอกว่าว่าลุงใจจะมีแขกมาบอกผมเนี่ย
อืม
เดี๋ยวผมพาไปเอง
ช่วยเออ
อ๋อ
แล้วคนที่อุยานเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจ
อ๋อ
หลายคน รู้แต่ปาก
อืมอืมเชื่อลุงเชื่อ
เก่งข้างนอก พอไปไหนไป จอด แต่พูดถึงว่าการรับความรู้อะ หัวหน้าต้องปรึกษาลุงทั้งหมด
อืมใช่ ใช่ใช่หัวหน้าก็ไม่ได้แปลว่ารู้
ไม่งั้นเขาก็ดังหมดแล้วแต่มีกลายเป็นว่าทั้งอุทยานกุยนั้น
อืม
คนไม่รู้จักว่าใครเป็นหัวหน้าอุทยานใครเป็นอะไรแต่รู้จักว่าลุงใจอยู่ที่อุทยานกุย
เออใช่ส่วนมากพอพอพิมพ์ว่ากุยบุรีชื่อลุงใจขึ้นก่อน เวลาหารูปหารูปในอินเทอร์เน็ตแล้วหาง่าย
ลุงใจอยู่ที่อุทยานกุยมาตั้งแต่แรกจนเกษียณเลยครับ
บอกอยู่ไม่เคยย้าย
ไม่เคยย้าย
ไม่เคยทุกอย่างนอนทุกอย่างเละเทะหมด คืออยู่อย่างเนี่ยทำงานตามหน้าที่ของเรา แต่ว่า ใครจะไปไงมาไงเราไม่เกี่ยวเราทำหน้าที่ของเราถูกต้อง คือเราจะไม่โดนย้ายหรอกแต่มันถูกแกล้ง
อืม
ใครจะแกล้งเราก็ไม่แกล้งไม่ได้ เพราะว่าไม่ เอาข้อหาอะไรมาแกล้งอ่ะ แล้วถ้าจะย้าย จะย้ายก็หาอะไร กันแหนงก็เต็ม งานก็ดีอ่ะ
อืม
อืม
แต่นักท่องเที่ยวมาแต่ครั้ง ก็ไม่เคยเกียงไม่เคย เบียดเบียน ไปตลอด
ไปได้ก็ไป
ไปแล้วกลับมาส่งอีกชุนรับชุนต่อไปต่ออีก
อืม
เดี๋ยว ไกลๆฝั่งโน้นนะฮะก็คือบ้านลุงใจนะเดี๋ยวจะไปถ่าย ทำกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
แล้วอย่างทำลงพิเดชอะไรเขาเคยมาหาลุงใจมั้างไหมครับพวกนั้น